สมาสนามศัพท์ตั้งแต่สองบทขึ้นไป ท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกัน ชื่อว่าสมาส สมาสว่าโดยกิจมีสอง คือ สมาสที่ลบวิภัตติเรียกว่าลุตตสมาส ตอเต่าสองตัว สมาสที่ไม่ได้ลบวิภัตติเรียกว่าอลุตตสมาส ตอเต่าสองตัว สมาสว่าโดยชื่อมีหก คือ กรุงเทพตับ ท็อป กัมมธารยสมาส ทิคุ ตัปปุริสะ ทวันทวะ อัพยีภวะ พหุพลี สมาสมีหกประเภท <coughs> นามศัพท์สองบท มีวิภัตติและวจนะเป็นอย่างเดียวกัน บทหนึ่งเป็นประธาน คือเป็นนามนาม บทหนึ่งเป็นวิเศษณะ คือเป็นคุณนาม หรือเป็นวิเศษณะทั้งสองบท หรือเป็นคุณนามทั้งสองบทก็ได้ มีบทอื่นเป็นประธาน ย่อเข้าเป็นบทเดียวกัน ชื่อว่ากัมมธารยสมาส วิเศษณะบุพบท มีบทวิเศษณะอยู่หน้า บทประธานอยู่หลัง วิเศษณุตตรบท มีบทวิเศษณะอยู่หลัง เอาวิเศษณะขึ้นก่อนนะครับ บทประธานอยู่หน้า วิเศษโณภยบทกับวิเศษโณปมบท โณภยะกับโณปมะนะครับ มีบททั้งสองเป็นวิเศษณะ มีบทอื่นเป็นประธาน วิเศษโณภยบท มีบททั้งสองเป็นวิเศษณะ มีบทอื่นเป็นประธาน วิเศษโณปมบท มีบทวิเศษณะเป็นอุปมา จัดเป็นสองตามวิเศษณะอยู่หน้าและหลัง สัมมภาวนะบุพบท มีบทหน้าประกอบด้วยอิติศัพท์ บทหลังเป็นประธาน อวทารณบุพบท มีบทหน้าประกอบด้วยเอวศัพท์ เพื่อจะห้ามเนื้อความอันอื่นเสีย บทหลังเป็นประธาน ณ บุพบท กัมมธารยสมาสเรียกว่า อุภยตัปปุริสะก็ได้ กัมมธารยสมาสมีปกติสังขยาอยู่หน้า ชื่อทิคุสมาส นามศัพท์มีอังวิภัตติเป็นต้นในที่สุด เป็นต้นในที่สุด ย่อเข้าด้วยบทหลัง ชื่อตัปปุริสสมาส นามนามตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไป ย่อเข้าเป็นบทเดียวกัน ชื่อว่าทวันทวสมาส สมาสที่มีอุปสรรคหรือนิบาตอยู่หน้า ชื่ออัพยีภวสมาส สมาสอย่างหนึ่งมีบทอื่นเป็นประธาน ชื่อพหุพลีสมาส ตัทธิต ปัจจัยหมู่หนึ่ง เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เนื้อความย่อ สำหรับใช้แทนนามศัพท์ ย่อคำพูดลงให้สั้น เรียกว่าตัทธิต